เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านพร้อมที่ดินทำเลดีท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับแปลงนี้บรรยากาศดีเลยครับติดแม่น้ำครับ อยู่บนพื้นที่สูงนะครับติดแม่น้ำลมโชยเย็นสบายตลอดเงียบสงบร่มรื่น อยู่อาศัยพักผ่อนหย่อนใจสบายๆครับบรรยากาศชิลๆทำบ้านพักตากอากาศก็เหมาะ ปรับปรุงภูมิทัศน์ปรับปรุงพื้นที่ให้เรียบร้อยครับมีบ้านหนึ่งหลังเหมาะรีโนเวทอยู่อาศัยครับราคาไม่แพงแปลงนี้ โฉนดครุฑแดงไม่ติดจำนองพร้อมโอนในราคาเพียง 890,000 บาทเท่านั้นเอง 890,000 บาทครับ หรือผ่อนเพียงเดือนละ 3,500 บาทเท่านั้นเองผ่อนถูกกว่าเช่าครับ 3,500 บาท การเดินทางก็สะดวกสบายครับไม่ห่างไกลแหล่งความเจริญเข้าตัวเมืองแค่ 5-8 นาทีเท่านั้นเอง ใกล้ตลาดใกล้ร้านค้าใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกมีเพื่อนบ้านแน่นอนไม่เปลี่ยวนะครับบรรยากาศก็ดี ตัวบ้านเหมาะรีโนเวทอยู่อาศัยมี3ห้องนอน1ห้องน้ำ มีห้องโถงขนาดใหญ่ครับวิวแม่น้ำด้วย ทำบ้านพักตากอากาศพูลวิลล่าแคมปิ้งเหมาะเลยทีเดียวบนพื้นที่2งานกับอีก88ตารางวา อยู่อำเภอเสลภูมิครับเข้าเมืองร้อยเอ็ดแค่28กิโลเมตร ท่านใดกำลังมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูฐานที่จริงกันได้ติดต่อกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับติดต่อนัดหมายเจ้าของโดยตรงได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ